ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าตุ้ยกะปี
ขอบคุณค่ะ
พามาเมืองร้านอันแก้มแดงส้มตำเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี
สวัสดีจ้า
่ ค่ะ คุณพี่แก้มแดงแม่นบ่จ้า
จ้า
ค่ะค่ะ นี่มีส้มตำเด้อค่ะ มีหลายอย่าง
เอาใส่ใส่ไปดิ
ค่ะน่ากินมากใสๆอันให้
ได้แล้วครับ
FC เพิ่นเบิ่งแหน่ยกขึ้นให้ FC เพิ่นมา
อันนี้ตำปลาครับ
ตำป้าจ้า
อันนี้ตำปลาเท่าใดจ้า
สามสามสิบบาทครับ
ตำปลาสามสิบ
ครับผม
อืม
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องถุงบักใหญ่บักเอฟบังกี้สามสิบบาทตำปลา
อืม อันนี้ซั่วป่าค่ะ
เออ อันอันอันนี้ยังเกาะ
ซั่วป่า
ซั่วป่า
สามสิบเหมือนกันครับ
โอ้ยเออเออนี่หนูแบบนี้เด้อคุณพี่
จ้า
จ้าจ้าบ่เผ็ดเด้อบ่เผ็ดแค่นั้นโอ้ยตายตายตาย
จ้า แป๊บเดียวนะคะ ขอตำถั่วแป๊บหนึ่ง
อืม ถูกถูกถูกหลายพ่อแม่พี่น้อง โอ้อันนี้แคบหมู เป็นตะกินเด้อพ่อแม่พี่น้องเท่าใดค่ะคุณพี่ขา
จ้า ติดมันยี่สิบบาทจ้ะ
ติดมันยี่สิบบาท
อ่านั่นแหละค่ะถุงละกระสอบละยี่สิบ
โอ้ กระสอบละยี่สิบอืม
มีที่เดียวในโต้รุ่งมันที่อื่นเขาก็ไม่ส่งตำลาวครกหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้าลูก
โอ้ย โอ้ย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 นี่นี่พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง อืม
เอาเลยรถให้สามสิบไปเลยแล้วไม่เดียวถ้ามันหัวมันรถไปหน้าไปเลย
มึง มึงเอามึงเอา
ตำลาวนะครับ
เพิ่นขายถือขายนั่นเด้อคุณพี่แก้มแดงนี่
ได้จ้า
ขายถือละมึง โอ้ยตำเป็นตาแซ่บตำเป็นตาแซ่บพ่อแม่พี่น้องคุณน่ะ เออ
ตำลาวใส่ถุงเลยมาครับ
มือโปรเด้อมือมือโปรมือวางอันดับหนึ่ง
ดูป้าย
นี่นี่แก้มแดง แก้มแดงส้มตำเด้อพ่อแม่พี่น้อง แก้มแดงส้มตำอู้ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งปีอันสี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบแปดเด้อพ่อแม่พี่น้องป๊าดเพราะว่าเพราะว่า โอ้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 เพราะว่าล่ะเนาะชนะเลิศชนะเลิศพ่อแม่พี่น้องอืมคุณน่ะ
อืม
ต้องทำลาวมาได้
โอ้ยคุณพี่เพิ่นตำคุณพี่เพิ่นตำ
ไม่รู้นึกว่าใส่ถุง
ค่ะ
จ้าจ้า
อันนั้นมันตำอิหยังยกขึ้นให้
ตำถั่วสามสิบจ้า
ตำทั่วสามสิบอุ้ย
จ้า
ตำทั่วหนึ่งจานค่ะ
จ้า
สุดยอด สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง
ตำถั่วได้แล้วครับ
อืม โอ้ย
ค่ะ
อันนี้มีพวกอันเป็นไส้กรอกเนาะค่ะไส้กรอกหมูปิ้งแล้วก็หม่ำหมู แม่นบ่จ้าไส้กรอกกับหม่ำ
ไส้กรอกหมูค่ะ ไส้กรอกหมู
ไส้กรอกหมูแล้วก็หม่ำหมู
ค่
ปิ้งไม่เท่าไหร่ค่ะ
ยี่สิบค่ะ
ไม่ไม่ไม่ยี่สิบ
จ้า
โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
สามอันยี่สิบนี่ถือเด้เขาเจ้าขายอันละสิบบาทคุณเด้พ่อแม่พี่น้องคอละสิบบาท อันนี้สามคอ
ยี่สิบ
ยี่สิบโอ้อาหารอีสานเฮาค่ะบ้าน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 เป็นตะกินเป็นตะกินเนาะพี่ค่ะ
นี่ปูปลาร้า
ค่ะ
ของแม่เป็นน้นตำหยัง
ตำซั่วใส่จาน
จ้ะโอ้ยตะกินตะแซ่บ
ของแม่เป็นน้นตำหยังคะ
ตำไทยครับมาใส่พริกเลยครับ
อ๋อ
ตะกินตะแซ่บตะกินตะแซ่บนะคุณพี่เพิ่นเหมือนแล้ว
หวานไม่ทันเลย
คุณน่ะฝานบ่ทันเลยพะนะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องกะล้านสนะเลิศเนาะอืมชนะเลิศชนะเลิศจ้าคลิปนี้สำนีเด้อค่ะ สวัสดี.